เราก็ชอบพาชิมซะด้วย พอเห็นเมนูอาหารที่นี่ก็ลำบากเลย ว้าวุ่นเลย น่ากินไปหมด เราก็เผลอใจสั่งไปหลายเมนูเลย เขาก็ถามนะว่าจะกินหมดไหม เราก็ตอบว่าไม่
ไม่หมด
ไม่เหลือ ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำข้าวซอยเก๊าไม้และโคจรตอนยอนบ่าพิษณุโลก พิกัดเดินทางจากสามแยกต้นว่าบนถนนศรีหราชเดโชชัย มุ่งหน้าตำบลบ้านคลองเดินทางไป 1.6 กิโลเมตร ก่อนถึงโกลบอลเฮาส์ร้านติดถนนตั้งอยู่ซ้ายมือ บรรยากาศร้านร่มรื่นใต้ต้นฉำฉาขนาดใหญ่ ตกแต่งอาคารด้วยไม้เก่าผสมผสานวินเทจประยุกต์ ด้วยพันไม้ร่มรื่นสบายตา เย็นไปด้วยซุ้มน้ำตกดูแล้วสบายใจ โต๊ะที่นั่งผสมผสานแบบไทยจีนมีให้เลือกนั่งทานได้หลายโซน ทั้ง outdoor นั่งชิมพร้อมชมธรรมชาติ หรือในห้องปรับอากาศตกแต่งสวยงาม รองรับจัดเลี้ยงได้ 20-30 ที่นั่ง เครื่องเสียงคาราโอเกะพร้อม เอาใจคนตื่นเช้าด้วยโคจรตอนยอนบาร์กาแฟหน้าบ้านเปิดกันตั้งแต่ 6 โมงครึ่งกับเมนูกาแฟสดร้อนเย็น ชาเขียว อิตาเลียนโซดา ยูสุ เสิร์ฟพร้อมเมนูโจ๊กข้าวต้มร้อนๆ บรรยากาศสบายๆ ตั้งแต่เวลา 6 โมงครึ่งถึง 10 โมงเช้า 9 โมงเช้าเป็นต้นไป ครัวด้านในพร้อมรับออเดอร์ เมนูข้าวซอยหมู ข้าวซอยไก่ ข้าวซอยเนื้อ ขนมจีนน้ำเงี้ยวที่เคี่ยวจนรสชาติเข้มข้น ตะตอนยอน บีบมะนาวเติมผักนิดหน่อย อร่อยได้ที่ ผัดไทยไข่ไก่กุ้ง หมูหมึก หรือจะห่อไข่ รสชาติติดใจแน่นอน ราดหน้าหมูหมึกกึ่งแฮ่กุ้งก็เด็ดไม่แพ้กัน ทีเด็ดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่พริกยัดไส้ชีสหมูสับรสเด็ด signature ติดดาวประจำร้าน ถ้ามาแล้วอย่าพลาดที่จะลอง สุพจน์มาทั้งทีขอจัดเมนูเด็ด เมนูติดดาวใหม่ล่าสุด ข้าวหน้าเนื้อซอย ไข่ออนเซ็น ข้าวซอยเนื้อ พริกยัดไส้ชีสหมูสับ ตามด้วยชาเขียวส้มยูสุ ใครเห็นก็ว่ากินไม่หมด ขอเวลาสักครู่ เรียบร้อย